ดวงวันนี้ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีพฤษภนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปนะครับสำหรับชาว ราศีพฤษภนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้พบได้เจอนะครับ ในช่วง วันได้แก่นะครับ ใบแรกนะครับ เจ็ดเหรียญนะครับ ความรู้สึกบางครั้งก็จะหมดแรงนะครับ หรือถอดใจอาจจะเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ท่านมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมาก เหมือนอยากจะอยู่นิ่งๆนะครับ เฉยๆเฝ้าดูสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นไปก่อน แล้วก็ค่อยหาวิธีที่ท่านจะทำ <laughs> อย่างไรก็ แล้วจะทำยังไงต่อไปดี ท่านอาจจะคิดว่านะครับที่ผ่านมาท่านได้ทุ่มเทอะไรลงไปมากมาย แต่ผลลัพธ์ยังไม่ได้อย่างที่ท่านคิดนะครับ รวมถึงนะช่วงนี้อาจจะมีการประเมินสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่นะครับ รวมถึงนะครับในเรื่องของท่านเองจะดูด้วยว่าตัวเองจะอยู่จุดไหนนะครับ อย่างไรก็ตามก็อย่าเพิ่งถอดใจไปก่อนนะครับ อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ ก็ใกล้สำเร็จแล้วนะครับ ฉะนั้นขอให้อดใจรอนะครับ เพราะความสำเร็จอยู่อีกไม่ไกลนะครับ ก็ขอให้อดทนรอนะฮะ ใบที่สองนะครับสำหรับ ท่านชาวราศีพฤษภนะครับ ระยะนี้อาจจะเป็นช่วงที่ท่านได้เรียนรู้ในเรื่อง สิ่งใหม่ๆ กับคนรอบข้างใหม่ๆ สังคมใหม่ๆนะครับ อาจเป็นที่เรียนที่ทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านอาจจะมีการเรียนคอร์สระยะสั้นนะครับ เพื่อเพิ่มพูนทักษะในสายงานที่ท่านอยู่ แล้วก็มีโอกาสนะครับ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆนะครับ อาจจะเป็นนะครับเพื่อนร่วมงานใหม่ เพื่อน ในสายงานเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับ โดยรวมแล้วอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ราบรื่นมากนักนะครับ เพราะว่าปัญหามักจะมีปัญหาจุกจิกกับคนรอบข้างทำให้ท่านต้องแก้ไขนะ แต่ก็จัดว่าเป็นเวลาที่ดีหากท่าน <coughs> มองหา มิตรภาพใหม่ๆกับในที่ทำงานความรักนะครับ อาจจะมีเพื่อนแนะนำใครเข้ามาบางคนเข้าสู่ชีวิตของท่านนะครับ ใบที่สามนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ใน วันนี้นะครับท่านมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักและก็มิตรภาพที่ดีนะครับ มีคนรักนะครับ แล้วก็ รู้สึกตรงนี้ก็ใครคนที่มีคนรักแล้วก็เริ่มคิดพัฒนาความสัมพันธ์ให้แนบแน่นยิ่งขึ้นนะครับ มีโครงการอยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในอนาคตนะท่านจะมีความรู้สึกอยากให้เรื่องราวต่างๆไป ในทางที่ตั้งหวังเอาไว้อยากให้คนอื่นมานับถือและยอมรับในความสามารถทางด้านการงานของท่านนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านมีความสบายใจอยากหยิบยื่นมิตรภาพนะครับและความช่วยเหลือกับคนรอบข้างของท่านเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ของครอบครัวไพ่ของความรักที่ประสบความสำเร็จนะครับในใบนี้ โดยภาพรวมนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักอะไรต่างๆก็ถือว่าลงตัวนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับตรวจดวงชะตาส่วนตัวก็ แอดอาจารย์ไปได้นะครับแล้วก็อาจารย์รับสอนดูดวงนะครับโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้ามาเรียนรู้กันนะครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราต่อไป โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ